สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะพาทำปุ่มแสดงสถานะนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างจะเป็นระบบอนุมัติสมาชิกนะครับ ก็จะบอกว่าอนุมัติแล้วกี่คนนะครับ หรือว่าไม่อนุมัติกี่คน เวลาเราจะอนุมัติสมาชิกนะครับ ก็กดปุ่มนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มอนุมัติ หลังจากอนุมัติเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เป็นสามกับหนึ่ง ถ้าเราเลือกดู อนุมัติแล้วก็จะเป็นสามนะครับ ไม่อนุมัติเนี่ยก็เป็นหนึ่ง เดี๋ยวจะลองอีกสักคนหนึ่ง ลองเป็นไม่อนุมัตินะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสอง เห็นไหมครับ เป็นสองกับสาม โอเค จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตัวอย่างนะครับ จะเป็นชีตที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบล็อกอิน แต่ก็สามารถ approve ได้เป็นแบบปุ่ม radio นะครับ นี่เป็น approve กับ disapprove นะครับ หลังจากที่ approve เนี่ยในชีตปกติในชีตจะมีแค่นี้ก็คือเป็น table แค่นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสถานะคราวนี้ผมก็จะสร้างชีตขึ้นมาอีกชีตหนึ่งครับ สร้างชีตขึ้นมาอีกชีตหนึ่ง แล้วก็ query ข้อมูลมา ใช้สูตรนี้ ดึงข้อมูลของตารางนี้มานะครับ โดยเลือกเอามาเฉพาะคอลัมน์ B กับคอลัมน์ I ก็เป็นสูตรนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เอ หนึ่ง จากนั้นก็ใช้สูตรนับนะครับ count if count if B สองถึง B B สองก็คือเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ B คือทั้งหมดเลยทุกแถวนะครับ ถ้าเจอคำว่า approve ก็จะเอาจำนวนมาแสดง แล้วถ้าไม่ approve disapprove นะครับ ก็เอามาแสดง นี่ก็เท่ากับหนึ่ง approve ก็เท่ากับสองนี่นะครับ ตัวนี้ผมเขียนไว้เฉยๆเป็นชื่อว่าตัวนี้อนุมัติ ตัวนี้ไม่อนุมัติครับ เตรียมข้อมูลแบบนี้ก่อน ถ้าเรา approve เพิ่มเติม approve เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเห็นไหมครับ approve ก็เพิ่มเป็นสาม นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะทำปุ่มแสดงสถานะ เราจะทำยังไงนะครับ มาเพิ่มตรงส่วนนี้นะครับ ก็ใช้ปุ่มตัวนี้นะครับของเป็นเครื่องมือของตัว Bootstrap จะใช้ Bootstrap ห้าจุดหนึ่ง นี่จะอยู่ที่นี้นะครับ ในเครื่องมือนี้นะครับ ก็เอาชุดนี้ไป Copy ไปนะครับ แล้วก็มาวางตรงตรง navbar ตรง navbar navbar อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองวางดูก่อนให้มันแสดงข้อมูลก่อน ให้มันแสดงปุ่มออกมาก่อนว่าเป็นแบบไหน ส่วนการดึงค่าเดี๋ยวจะพาทำอ่านี่ปุ่มมาแล้ว แต่มาอยู่ด้านหลังเตรียมตัว เอช ห้า นะครับ ห้ามันอยู่ตรงนี้ ผมก็เอาผมเอามันมาวางไว้ตรงนี้แทนต่อจากปุ่ม เราก็ได้ละหนึ่งปุ่ม สถานะให้มันเป็น approve approve ตรงนี้เป็นจำนวนเนาะจำนวนมันต้องดึงค่ามาจากชีตนะครับ คราวนี้เราก็เอามาอีกอันหนึ่งเอาคัดลอกชุดนี้แหละครอบลงไปนี้ชุดหนึ่งเนี่ยผมจะทำให้มันมีช่องว่าง เปลี่ยนสีลองเปลี่ยนสี บี จี สีปุ่มมาอยู่ตรงนี้ ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้แบบนี้ คราวนี้มันติดกันเกินไป เราก็มาเว้นระยะห่างให้มัน ก็มาที่ class class button ตัวนี้ เอ็ม อี ขีดสามโอเค ได้ละ เดี๋ยวเปลี่ยนปุ่มนี้เป็นสีเหลือง ปุ่ม approve เปลี่ยนเป็น warning โอเค ตัดตามนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอันนี้ชุดแรก นี่ชุดที่สอง span แล้วก็ span ปิด นี่ก็ span แล้วก็ span ปิดเหมือนกันนะครับ ก็เป็น span ทั้งหมดเลย เป็นตามนี้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ โอเค ตัวหนังสือของ Approve น่าจะเป็นสีดำ Text Dark โอเคนะครับ คราวนี้มันจะดึงค่าตัวนี้มายังไง ดึงค่าจากชีตนี้มายังไงนะครับ แล้วก็มันจะอัตโนมัติยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู เราก็ต้องเริ่มจากเข้าถึงตัวชีตนี้ก่อนครับ sheet status เนี่ย ก็มาเขียนฟังก์ชันให้มัน ฟังก์ชัน set status ก็ได้นะครับ set status เราก็กับ spreadsheet get active dot get sheet by name by name ตัวนี้นะครับ ชื่อชีต ชื่อแผนงาน ต่อไปก็ เราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา let app app นี่เท่ากับ approve นะครับ เราจะเข้าถึงตัว value เข้าถึงค่าของมันนะครับ ก็ dot get length get length dot get value value ค่าเดียว length อะไร เราก็ไปดู เอาค่าตัวนี้มาเลย c c สองนะครับ c สอง get length c สอง c สองแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ตัวหนึ่งก็จะเป็น this app this app ก็เป็น c สาม c สองกับ c สามนะครับ เราเอาสองค่านี้มา คราวนี้มาลอง log ค่าดู App กับ list app set status นะครับ set status เรียกใช้อ่าสาม เอาทีละตัวก็ได้ เอา app ก่อน app เรียกใช้ ก็ได้สาม คราวนี้ list app list app ก็เป็นหนึ่งโอเคนะครับ ถ้าเรียกสองตัวมันต้องใส่ตัวนี้ด้วย โอเคได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ return ค่ามันมา return ค่านี้ ไป แอปกับ this app ที่เรา log ค่ามามันก็จะได้สองตัวแบบนี้ สามกับหนึ่งนะครับ โอเคเราได้ค่ามาแล้วทางฝั่งนี้เราเข้าถึง ชีตเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาตั้งค่าให้มัน อัปเดตอัตโนมัตินะครับพร้อมทั้งเรียกมันไปใช้งาน ก็มาทางฝั่ง JavaScript เริ่มจาก document add event listener นะครับ เราจะโหลดข้อมูลขึ้นมาก่อน โดยใช้ dom content dom content ก็จะเป็น ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน ปึ๊บแบบนี้ ใส่ปีกาแล้วก็เคาะลงมา ต่อไปเราก็จะเซตให้มัน ให้มันอัปเดตทุกๆสองวินะครับ เราก็ set interval set interval วงเล็บฟังก์ชัน แล้วก็ปีกาเปิดเคาะลงมาอีก ต่อไป เราก็มาสร้างตัวแปรก่อน let app มีค่าเท่ากับ document dot get element by id get element element by id id อะไรที่เราจะเอาไปโชว์ก็ id app ได้ละตัวหนึ่งต่อไป ก็จะเป็น this app this app นะครับ ตรงนี้ก็เป็น this app โอเค คราวนี้เราก็สั่งให้ Google Script มันรัน Google script run เมื่อมันรันสำเร็จเราจะให้มันทำอะไร with success handler นะครับ ก็ให้เอาค่า data มา ค่า data มา แล้วก็เขียนฟังก์ชันให้มันออกลงไป ให้มันไปดึงค่าตัวนี้มา ดึงค่าตัว set status มา dot set status set status ต้องมาใส่เวลาให้มันตรงนี้ครับ set status อยู่ที่สองวิ app inner html นะครับ เท่ากับ เรารับค่าตัว data มาแล้ว หลังจากที่ส่งค่ามาทางฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ส่งค่ากลับคืนมา นี่ก็จะเป็น data ศูนย์ data หนึ่งนะครับ ก็รับค่ามา ตัวนี้ก็จะเป็น data ศูนย์ array ศูนย์ แล้วก็ this app นี่เป็น เท่ากับ data หนึ่ง คราวนี้เราก็ต้องเอา ไอ ดี ตัวนี้ เอา ไอ ดี ตัวนี้ไปใส่ที่แทนค่าตัวนี้นะครับ ก็เป็น span ไอ ดี เท่ากับ app แล้วก็ span ใส่แทนตัวเลขตัวนี้ นี่ก็เป็น disapp นะลองดูตรงนี้ ครับได้แล้วได้แล้วสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่ง approve สาม disapprove หนึ่ง โอเค คราวนี้จะลอง approve ลองดูว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไหมนะครับ นี่ก็จะเป็น disapprove disapprove ต้องเป็นสอง โอเค ตรงนี้เป็นสองแล้วนะครับ คราวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง approve approve เป็นสี่ นี่เรียบร้อย disapprove ก็ต้องเป็นสาม โอเค ได้แล้วนะครับ ก็เป็นโค้ดตัวนี้ ก็จะเป็นเครดิตของคลิปต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปเอาเอาลิงก์ของคลิปตัวต้นแบบ เอาวางไว้ให้นะครับ ใต้คลิปสอนนี้ ก็เป็นการเซตค่าให้มันอัตโนมัตินะครับ ให้มันอัปเดตอัตโนมัติทุกๆสองวิทุกสองวิ โดยการดึงค่ามาจากฟังก์ชันนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำปุ่มแสดงสถานะนะครับของระบบอนุมัติสมาชิกนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ